มนุษย์นั้นมักจะภาคภูมิใจเวลาเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติต่างๆได้ แต่สำหรับวิทิตนันท์ โรจนพานิชผู้ชายที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วนั้นเขากลับมองว่ามันเป็นเพียงหนึ่งในประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาเท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่หลอมรวมให้เขามีความมุ่งมั่นและกล้าหาญไม่ใช่อะไรเลยนะคะ ครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างของเขาเท่านั้นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าวิทิตนันท์นั้นยังคงมุ่งมั่นในการแสดงความฝันด้วยการแสดงความจงรักภักดีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อเนื่องไป และสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เขาพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้แล้ว ก็คือโอกาสในการที่จะได้แบ่งปันความคิดทัศนคติที่ดีให้กับคนอื่นค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่อยากทำคือ ทำยังไงที่จะ นำสิ่งที่ได้จากจากการไปปีนเนี่ยนะแบบฝึกหัดเนี่ยไปบอกคนอื่นบอกต่อและให้เขาทำต่อ อาจจะไม่ต้องไปปีนเขาหรอกครับทำอะไรก็ได้ นะแต่เป้าหมายสำคัญที่สุดเนี่ยนอกเหนือจากเพื่อตัวเราแล้วเนี่ยต้องทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อประเทศของเราอะ แล้วก็เพื่อความผาสุกของทุกๆคน การมีชีวิตอยู่ของพี่เนี่ยมันคือโอกาส นะโอกาสสำคัญที่สุดของชีวิตคือ คือการที่ยังต้องทำอะไรที่เราอยากจะทำอีก เพราะฉะนั้นปีนเอเวอเรสต์เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สิ่งสุดท้าย เอ่อก็ตอนนี้ก็อยากจะทำอย่างอื่นมากมายอย่างที่บอกนะครับทำยังไงจะ สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นคนที่ทำความดีอย่าท้อถอย แล้วก็แล้วก็ตัวพี่เองก็ต้องไม่ท้อถอยด้วยนะกับการที่จะทำความดีต่อไปเนี่ยก็ตอนนี้สิ่งที่อยากจะทำต่อไปที่สุดก็คือว่าทำให้คนอื่นทำยังไงจะให้คนอื่นคิดแบบที่พี่คิดทำยังไงให้คนอื่นกล้าสู้อย่างที่พี่กล้า ทำยังไงจะให้เด็กๆลุกขึ้นมาทำตัวเองแล้วก็สังคมรอบๆตัวให้มีความสุข อันนั้นคือความฝันอันต่อไปซึ่งกำลังทำอยู่ แล้วก็ภาวนาตัวว่าจะทำทุกวันและจะทำให้ได้ พูดในวัดนะ แต่ทำให้ได้ เอาชีวิตเขาแลก จากการที่ไปปีนเอเวอเรสต์มาเนี่ยสิ่งที่ทำความสำเร็จเนี่ยทำให้ทัศนคติเปลี่ยนไหม แหมโชคต้องตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทัศนคติไม่เปลี่ยนนะ แต่เกิดอะไรขึ้นมา เกิดความรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นว่า สิ่งที่เชื่อมา ทำมานั้นถูกต้องแล้ว นะฮะ คือพี่โชคดีที่แบบว่าเกิดมาเนี่ยโชคดีคืออะไรมีพ่อแม่สั่งสอน มีญาติญาติลุงป้าน้าอานะ คุณย่าเป็นครูคุณป้าทั้งพ่อทั้งฝ่ายแม่ เป็นครู อยู่รอบล้อมด้วยบัณฑิตเรียนหนังสือมีครูบาอาจารย์สอนมีเพื่อนคอยดูแลมีพี่ๆคอยช่วยเหลือคนเหล่านั้นเนี่ยต้องยกประโยชน์ให้คนเหล่านั้นนะที่อยู่รอบๆตัวพี่เนี่ยต้องบอกว่าเกิดมาแล้วเนี่ย เป็นศิษย์มีครูอ่ะมีครูคอยดูแล นี่คือความโชคดีที่หนึ่งแล้วไอ้ความเชื่อที่มามาจากสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ย มันก็ทำให้ฝ่ายดีมันก็เลยพอพอไปพอสร้างทำสิ่งนี้แล้วมันประสบความสำเร็จอย่างที่คิดไว้ เพราะว่าได้ไตร่ตรองแล้วว่าต้องทำอย่างนี้ มันก็ยิ่งทำให้เชื่อมั่นได้ว่าอ๋อ ถ้าเราพยายามถึงที่สุดเนี่ยสุดท้ายแล้วความสำเร็จมันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆตอนนี้ตั้งใจนะปีนี้เนี่ยจะปีนอีกหกยอดให้สำเร็จเป็น Seven Summit ภายในหนึ่งปีฮะในโลกเราเนี่ยมีเจ็ดทวีปจะมีภูเขาที่สูงที่สุดในเจ็ดทวีปความฝันของพี่คืออยากนำพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยไปชูไว้ให้ครบเจ็ดทวีปเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านมีพระมหากรุณาธิคุณ ปกแผ่ไพศาลไปทั้งเจ็ดทวีปทั่วโลก และคนไทยทำได้ ก็อยากจะบอกว่าในการปีนเขาเนี่ยนะครับเวลาเราปีนไปทุกวินาทีเนี่ยมันจะมีแรงโน้มถ่วงมีแรงดึงดูดที่ดึงเราไว้ไม่ให้เราขึ้นไปในที่ที่สูงกว่า ไอ้แรงโน้มถ่วงอันนี้นะครับหรือแรงดึงดูดของโลกอันนี้มันก็หนักหน่วงนะครับยิ่งสูงมันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาวแต่จริงๆแล้วนะครับ แรงดึงดูดที่เป็นอุปสรรค ที่ยิ่งใหญ่กว่าแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันคือแรงดึงดูดและแรง ดึงจากในใจของเราเองนะครับส่วนใหญ่แล้วการที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยไม่ได้มาจาก ภายนอกนะครับแต่มาจากภายใน งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญในชีวิตเนี่ย ก็ต้องย้อนกลับมาดูจิตใจของเราเองให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องรู้ว่าเราเป็นใครเราอยู่เพื่ออะไร ความสำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ย มันอยู่ตรงไหน และเราเกิดมาเพื่อทำอะไร นะครับชนะใจตัวเองให้ได้ นะครับชนะตนนั่นแหละ ดีที่สุดนะครับ
เรื่องราวในการทำตามความฝันของผู้ชายคนนี้ยังไม่จบค่ะ ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ
เริ่ม เริ่มแรกที่รู้จักกัน เพราะว่า เอาเรียกโยม โยมพี่ พี่หนึ่งก็แล้วกัน ง่ายดี คือโยมพี่เขามาสวดมนต์ที่วัดในช่วง เขาดาวน์ปีใหม่ ซึ่งปกติก็ทักทายกับญาติโยมทั่วๆไป แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในวงการบันเทิง แต่ก็ทักทายก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นบุคคลที่ มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มรับแขก แต่ที่สำคัญที่สุดเวลาที่เขานิ่งๆอ่ะดูเหมือนเขามีสมาธิมาก แล้วเวลาได้คุยมีความรู้สึกว่า ถูกอารมณ์กัน แล้วเวลาคุยอะไรโยมพี่เขาค่อนข้างจะ จะรับฟังใน ในเหตุผล แต่ที่ได้คุยกันบ่อยๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ ของงาน เพราะว่าตั้งแต่ ได้เคยทักทายในช่วงที่โยมพี่เข้ามาสวดมนต์เขาดาว ก็ถามกันจนได้ทราบข่าวว่าโยมพี่หนึ่งเข้ามาสวดมนต์ที่วัดอรุณเนี่ย ตั้งแต่ปี สี่แปด สี่แปด แต่ก่อนหน้านี้น่าจะมี
สามแปดเลยครับปีก็ได้ครับ
เนี่ยตั้งแต่ปี ปี สามแปด นะ ปี สามแปด ได้มาสวดมนต์ที่นี่ตั้งแต่ปี สามแปด แล้วก็เรื่อย แต่ก็เคยเจอนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ ไม่ได้ทักทายกัน แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โยมพี่เขากลับช้ากว่าเพื่อน ก็คือช่วยกันเก็บเสื่อเก็บแล้วก็มีโอกาสได้สนทนากัน นะว่าโยมพี่เขาก็มีความคุ้นเคยที่ชัยภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่ ที่ ทางหลวงพ่อเจ้าวาดรูปเดิมท่านไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็เลยได้สนทนากันยิ่งชอบรู้ว่าโยมพี่เขาชอบคน อชอบอยู่กับป่าชอบภูเขาชอบอะไรก็ ก็ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันเพราะว่าวัดที่เราไปสร้างอยู่ที่ชัยภูมิก็อยู่บนเขาโยมพี่เขาเป็นคนมีอุดมการณ์ เวลาที่เขา มุ่งมั่นจะทำอะไรเนี่ยเห็นว่า แค่เพียงแค่เปยว่าจะทำอีกไม่นานก็ทำแล้ว ซึ่งบางทีเราตามไม่ทันว่าเอาจริงเราต้องถามว่าเอาจริงเหรอเอาจริงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกต้นไม้ในดวงใจที่โยมพี่เขาตั้งตั้งใจทำก็ได้ข่าวว่าสำเร็จซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะติดขัดแต่จริงๆพอโยมพี่เขาได้ตั้งใจทำทุกอย่างก็ก็สำเร็จเพราะว่าความตั้งใจของเขา
ผมได้ชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมีแต่คน มีแต่คนถามว่าคือรูปของใคร และมีผู้ชายคนหนึ่งพูดบอกว่า King of Thailand ยิ่งใหญ่มากเลยครับ และเป็นเพราะพระบารมีปกเกล้าจริงๆครับ คนอย่างผมทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่น เติมความฝันให้แผ่นดินควานทอง เหนือดินทั่วถิ่นไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักใครสามัคคีปลองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป ทรงพระเจริญ ทรงพระเกษมสำราญ
นี่คือความศรัทธาของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไปสิ้นสุดอยู่ที่ปลายฟ้านั่นเองนะคะ รวมถึงค่ะการทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ให้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ล้วนแล้วแต่มาจากจิตใจที่มุ่งมั่นและความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองทำให้เขาไม่เกรงกลัวแม้แต่ความยากลำบากซึ่งมากถึงความตายหมดเวลาของหนึ่งคนไทยในสยามแล้วนะคะแล้วกลับมาติดตามรายการของเราได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์สปริงนิวแห่งนี้นะคะวันนี้ดิฉันปฏิพรสิทธิพงศ์ลาไปก่อนอย่าลืมนะคะว่าคนไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะสวัสดีค่ะ